TataTitiToto ตอน ซิลเวสเตอร์ความจำเสื่อม
เช้าวันนี้ TataTitiToto มาช่วยกันเก็บสมุนไพรที่ริมลำธาร
อืม ดินแดนไดโนของเรามีลำธารกี่สายรู้ไหม
พี่ว่าห้าสายนะ
เยอะไปมั้งพี่ว่าสามสายเอง
คำตอบก็คือ ดินแดนไดโนของเรามีลำธารห้าสาย
ลำธารนั้นคืออะไร ลำธารสำคัญอย่างไร ลำธารคือทางน้ำไหล กลายเป็นแม่น้ำลำคลอง ลำธารเล็กๆหรือลำธารใหญ่ เป็นที่อาศัย สัตว์น้ำมากมาย ช่วยให้ป่าเขา ชุ่มชื่นร่มเย็น เราได้เที่ยวเล่น เล่นน้ำลำธาร ลำธารนั้นคืออะไร ลำธารสำคัญอย่างไร ลำธารคือทางน้ำไหล กลายเป็นแม่น้ำลำคลอง
แล้วพวกเรารู้ไหมว่าสัตว์อะไรอยู่ในลำธารบ้าง
มาช่วยกันเลือกสัตว์ที่อาศัยอยู่ในลำธารแล้ว
เอ๊ะนั่นซิลเวสเตอร์นี่สวัสดีซิลเวสเตอร์ ไปทำอะไรมาตัวแดงเชียวอาบแดดเหรอ
แกเรียกใครเนี่ยใครคือซิลเวสเตอร์
แหม ทำเป็นจำตัวเองไม่ได้ แล้วซิลเวสเตอร์ไปทำอะไรมาถึงตัวแดงแบบนั้น
โอ้ยทำอะไรมาเหรอจำไม่ได้อะแล้วตกลงฉันชื่อซิลเวสเตอร์เหรอ
นี่นายล้อเล่นใช่ไหม หรือนายจำชื่อตัวเองไม่ได้จริงๆ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นว่าแต่พวกแกชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ฉันโตโต้ไงนี่นายแก่จนความจำเสื่อมแล้วเหรอ
ทำยังไงดีล่ะพี่ ตีตี้
พี่ว่าซิลเวสเตอร์น่าจะกินใบไม้ที่มีพิษบางอย่างเข้าไป
ใบอะไรเหรอพี่ตีตี้
อาจจะเป็นใบขี้หลงขี้ลืมที่ขึ้นอยู่ตามริมน้ำใครกินเข้าไปถ้าแพ้จะขึ้นเป็นผื่นแดงๆแล้วก็จะเบลอๆจำอะไรไม่ค่อยได้
แล้วมีวิธีรักษาหรือเปล่าตีตี้
มีใบไม้บางชนิดช่วยขับพิษได้เดี๋ยวพี่โตโต้ชวนซิลเวสเตอร์คุยไปก่อนนะ
อืมอืมอืม ที่เดินไปทางนั้นน่ะเป็นน้องของฉันชื่อตาต้ากับตีตี้น่ะ
อืมฟังดูคุ้นๆนะจำไม่ได้ว่าเคยรู้จักที่ไหนอ่ะ
หลังจากนั้นตาต้าตีตี้ก็เอาใบบูบลามาให้ซิลเวสเตอร์กิน
เป็นไงบ้างซิลเวสเตอร์
อ้าวตาตาตีตี้โตโต้ไม่ได้เจอกันหลายวันดีใจจังที่เจอพวกนาย
เย้ซิลเวสเตอร์จำพวกเราได้แล้ว
เอ้ยฉันเป็นอะไรไปเหรอ
นายไปกินใบขี้หลงขี้ลืมเข้าอ่ะก็เลยจำไม่ได้แม้แต่ชื่อตัวเอง
จริงเหรอแล้วฉันชื่ออะไรเนี่ย
อ้าวทำไมยังลืมชื่อตัวเองอีกล่ะแบบนี้แปลว่าไม่ได้ผลเหรอพี่ติตี้
<laughs> ฉันแกล้งนะฉันชื่อซิลเวสเตอร์มีเพื่อนที่แสนดีชื่อตาตาตีตีโตโต้ <laughs>